ทางเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะฮานอยองุ่นยังไม่ พิเศษช่วงนี้ฮานอยพิเศษมันไม่ค่อยเข้าดอกทุกคนเอ้ย พี่น้องเอ้ยฮานอยพิเศษเดี๋ยวนี้มันหลุดนะคะเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างที่จะหลุดบ่อย มัน มันตั้งกล้องอันนี้ไม่ได้ มันตั้งกล้องอยู่ไอฝั่งนี้ไม่ได้โอเคได้แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีทาง YouTube นะคะทุกคนมาตามสัญญาแล้วนะคะ มาแบบหน้าสดไปเลยนะคะตามแม่ปังตลอดเลยสวัสดีค่ะคุณพี่ ชัยยุทธหรือเปล่าอ่านว่าชัยยุทธหรือชัยยุทธนะ ก็ต้องขอยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะใครที่ได้รางวัลเนาะ วันนี้ไลฟ์พร้อมกันนะคะทั้งทาง YouTube แล้วก็ ทางเพจนะคะเหลือ TikTok ไม่ได้เอาอีกเครื่องนึงมา เดี๋ยวขออนุญาตทำฮานอยแป๊บหนึ่ง ลาวลาวน่ะลงไปให้แล้วนะทุกคน องุ่นแชร์ไปให้แล้วเด้อ มีใครได้ดูหรือเปล่าลาว มันไม่มาไทย ระวังมันไปฮานอยกับลาว รัฐบาลเราไปแล้วเดี๋ยวมาดูฮานอยต่อนะคะ มื้อนี้มาฉีดยาอ้อย วันนี้มาฉีดยาอ้อย อ่ะลาวพัฒนา อืม เมื่อวานนี้นะคะ อ่ะ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้ใช้ตารางเดียวนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่นะคะ อ่ะเมื่อวานนี้ฮานอยของเราใช้ตารางเดียวก็แต่แต่แต่ปิวไปแล้วปิวไปแล้ว บรรยากาศดีอ่ะ เมื่อวานนี้เด้งสี่เก้าเก้าสี่ <laughs> มันเป็นกล้องหน้านะคะตัวเลขมันเลยกลับ นะเมื่อวานนี้เด้งสี่เก้าเก้าสี่นะคะ อ่ะเน้นสี่หกกับสี่เก้าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวองุ่นทำฮานอยเสร็จเดี๋ยวองุ่นจะกลับหน้ากล้องให้ดูทางตรงๆนะเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ นอยพิเศษเอาไหมมีใครจะเอานอยพิเศษไหม นอยพิเศษไม่อยากทำเลยอ่ะมันหลุดหลุดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะสำหรับนอยพิเศษ อยากข้ามไปฮานอยเลยอ่ะ เอาเลขหางประทัดให้ดูไม่ได้อ่ะมามันอยู่ในเครื่องทั้งสองเครื่องเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอาแบบธรรมดาก็ได้ค่ะ <laughs> นอยพิเศษเหมือนมันไม่ค่อยเข้า ใช่ค่ะพี่ ช่วงนี้นอยพิเศษไม่เข้า บอกเลยว่าไม่ไม่เข้าเลยนะคะ นอยพิเศษหลุดตลอด เอาปกติกับ วี ไอ พี เนาะ เอาปกติกับ วี ไอ พี ดีกว่า นอยพิเศษเอาไว้ดูแบบดูผ่านๆท้ายๆละกันนะคะ ฮานอยปกติวิ่งรูดนะคะองุ่นจะวิ่งรูดสามตัวนะ แล้วก็จะเน้นจะฟันให้หนึ่งตัวนะคะ วันนี้ฮานอยปกติวิ่งรูดสามแปดห้านะคะ ฟันห้าวันนี้เลขกำลังวันมา มาตัวเดียวเนาะ มาสมาสอง มาสองเพียงแค่ตัวเดียว วิ่งรูดสามแปดห้าวันนี้องุ่นฟันห้านะคะสำหรับฮานอยปกตินะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูย้อนหลัง แล้วก็กำลังชมไลฟ์สดตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเขียนให้ก่อน เดี๋ยวจะให้ดูทีเดียวเลยว่า เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ดูทีเดียวนะคะ เลขกำลังวัน วันนี้วันจันทร์เนาะ เลขกำลังวันจันทร์ สี่ สี่เก้าสามสองนะคะ ระวังกำลังวันจับคู่กันเองด้วยนะคะ วันนี้ฟันห้า ฟันห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด สามสอง สามสี่ สามแปด แปดหก แปดห้า แล้วก็แปดเจ็ด สี่ห้าสอง ฟันห้า วันนี้ฟันห้า ห้าเจ็ด ห้าสาม แปดห้า ห้าเจ็ด สามแปดห้า แล้วก็สองสามสี่ สำหรับฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ขององุ่น วิ่งรูดนะคะ เก้า ศูนย์ แล้วก็หกนะคะ เก้าศูนย์หก ฟันเก้านะคะ วี ไอ พี แจ้งทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนวันนี้องุ่นลงแค่ วันนี้องุ่นลงแค่นอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะคะ ได้ยินชัดกันไหมเอ่ย กลัวได้ยินไม่ชัด นะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ และวันนี้ในตารางก็มี หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ วันนี้ฮานอย วี ไอ พี องุ่นฟันเก้า เก้าแปด เก้าสาม เก้าหนึ่ง หกแปด หกหนึ่ง หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก แล้วก็ อุ๊ย ตายหมด ศูนย์เก้า หนึ่งสามเก้า ศูนย์เก้าแปด หกเก้าหนึ่ง เจ็ดหกเก้า หกแปด แล้วก็ศูนย์หกหนึ่งนะคะ อ่ะ วันนี้ฟันเก้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง หกเก้า ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าหกเก้าหนึ่ง เจ็ดหกเก้าอ่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ทุกคนได้ดู แล้วแคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวองุ่นจะกลับหน้ากล้องให้ดูสวัสดีทุกคนนะคะ มาแบบหน้าสดมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดู แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เลขบัตรขูดไม่เกี่ยวเด้อ <laughs> เลขบัตรขูดนะขูดให้ลูกค้านะคะอ่ะแคปหน้าจอนะคะทุกคน ใครเห็นนะคะใครเห็นเป็นเลขอะไรนะ แคปหน้าจออ๋อบังกันหรือเปล่า นะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปิวไปแล้ว อ่ะ ไม่ชัดเลยนะคะไม่ชัดนะคะเอา พอดีมันขยับเขยื้อนนิดนึงนะคะเอา แคปแคปได้ไหมเอ่ยเห็นชัดหรือยัง นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยๆอย่าลืมเลขธูปไว้ด้วยนะคะทุกคนเลขธูป เก้าเจ็ดเก้านะคะทั้งนอยทั้งลาวก็อย่าลืมกันไว้นะคะชัดหรือยังเอ่ยคะพี่ พี่เต็งหนึ่งนะคะใช่หรือเปล่าอ่านชื่อผิดไหมเอาโอเค <laughs> กล้องอีกโทรศัพท์อีกเครื่องมันบังโอเคเห็นหรือยังเอ่ย นะคะอ่ะ มันแตกครับเอาเดี๋ยวเอาหมุนอ่ะให้ดูใกล้ๆ อืม ได้ไหมเอ่ย นะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะฮานอยปกติ มันลมมันลม ลมค่อนอ้ายไปแล้ว ขออีกรอบแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอจัดก่อน อ่ะ ต้องใกล้ๆนะคะเมื่อกี้ถือสองเครื่องนะคะถือสองเครื่องอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่ทาง Facebook นะคะเดี๋ยวเอาหุ่นให้ดูใหม่เนาะทางเพจเดี๋ยวเอาหุ่นให้ดูใหม่ นะคะ อ่าทาง YouTube เห็นชัดหรือยัง นะคะ แคปได้แล้ว คอมเมนต์บอกเอาหุ่นทีนะคะ เดี๋ยวเอาหุ่นจะให้ดูข้างล่างต่อ มาแล้ว วีชัดแล้วครับ โอเค ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย มันมาเด้อจ้า นะคะ วันนี้รู้สึกว่า ฮานอยองุ่นให้แค่ สาม เออ ห้า ห้า ห้าชุดเนาะ เลขสามตัว จับเองเพิ่มเติมในตารางได้เด้อนะคะ ระวัง ระวังเลขกำลังวันนะคะ มา โอเค ได้แล้ว นะคะ เดี๋ยวให้ทางเพจเขาดูต่อก่อนนะคะ เอาให้ทางเพจดูนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่ะ แคป วี ไอ พี ก่อนนะคะทุกคน แคป วี ไอ พี ก่อนนะ ถ้าใครชอบนอกเหนือจากที่องุ่นเน้นให้เจาะให้ตรงนี้ทุกคนสามารถจับคู่ในตารางตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ สำหรับ วี ไอ พี ไปอีกแล้ว <laughs> ลมดีมาก วี ไอ พี นะคะ เหลือไว้ให้ดูอยู่ แต่ฮานอยปกติไปแล้ว อ้าว ฮานอยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษเหรอ เลขไม่สวยเลย ไม่ต้องเอาหรอกเนาะ ข้ามไปเลยดีกว่า ขอนอยปกติค่ะ อันนี้ค่ะ นอยปกติ อันนี้เลยนะคะ ฮานอยปกตินะคะ สามารถเอาในตารางไปจับคู่ชุดสามตัวได้เลยนะคะ เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งใน YouTube น่ะ ชอบเอาชุดสามตัวในตารางตรงนี้ไปจับชุดสามตัว ซึ่งมันจะมากกว่าองุ่นที่เจาะมาให้ห้าหางตรงนี้นะ ถ้าเลขมาครบทั้งสามตัวยังไงก็ถูก ยังไงก็ถูกนะคะ พี่เขาเอาไปจับวินทั้งหมดเลยในตารางอะ ยังไงก็เข้านะคะ วันนี้องุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ทั้งทาง YouTube ด้วยนะคะ ไปถางหญ้าต่อก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ